ให้คะแนนความรักที่มีให้ต่อกันตอนนี้
โอ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
้
ให้พี่โอ๊ตตอบก่อนดีกว่า
เต็มร้อย
เต็มร้อยก็ให้ร้อยแหละครับตอนเนี้ย
ว้าว
คือมันให้ร้อยมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วอะฮะถ้าถามนะตอนนี้คือมันก็ไม่ได้มีความลดลงเอาจริงๆคือมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละครับในเรื่อง ทั้งความรักแล้วก็ความเข้าใจแล้วก็การทำงานด้วยกันแล้วสบายใจมากขึ้นไปเรื่อยๆฮะจนตอนนี้คือเหมือนกับว่าเราสองคนทำงานโดยที่แบบ เหมือนคนที่สนิทกันมาแบบมากกว่า5 ปี10 ปีเหมือนเพื่อนร่วมงานที่รู้จักกันมานานแล้วอะทั้งที่เรารู้จักกันแค่ปีนิดๆใช่
โห
อืม
ด้านโน้นแอบดูแววตาแล้วซึ้ง
ตอบดีตอบดีมากเลยครับ
ขอเช็ดชู่
ใช่ครับ
ก็ถ้าเป็นผมก็ ให้110เลยครับเพราะว่ารักเกิน
โอ้ โอ้
เฮ้ย
รักเกิน
ก็ดีดีครับบอกว่าทำตั้งแต่เริ่มรู้จักพี่โอ๊ตมาไม่ว่าจะเป็น part ทำงานหรือว่าเป็น part ที่แบบเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันไปต่างประเทศด้วยกันหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในประเทศก็ตามเรารู้สึกว่าได้เรียนรู้พี่โอ๊ตในมุมมองที่มากหลากหลายแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเขาน่ารักขึ้นเรื่อยๆทุกๆครั้งที่เราได้รู้จักกันหรือว่าอยู่ด้วยกันครับ ใช่ก็เป็น moment ดีๆที่แบบเก็บเกี่ยวได้เสมอเวลาที่แบบว่าได้มาเจอกันใช่
อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะน่ารักมาก
ครับ